งานเข้าอีกเด้ง บิ๊กตำรวจสั่งสอบยิวตำรวจหวานใจหนุ่มเจนนี่ ปมใช้สื่อออนไลน์ไม่เหมาะสม จากกรณีแฟนคลับของนักร้องดังครับอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เข้ามาคอมเมนต์สอบถามนายตำรวจหนุ่มหล่ออย่างสิบตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้ว หรือยิว ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขณะไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าไม่ทำงานหรืออย่างไร โดยสิบตำรวจตรีฉัตรมงคลตอบกลับว่าตำรวจทำงานที่บ้าน work from home จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียล ต่อมาพลตำรวจตรีพิชวุฒิสงวนสมบัติศิริ ผบก.พจว.ปัตตานี เตรียมออกคำสั่งให้สิบตำรวจตรีฉัตรมงคล ที่ช่วยราชการฝ่ายอำนวยการ กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดคือ ผบ.หมู่งาน ปสภ.มาย เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าไม่เหมาะสมในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ สำหรับความคืบหน้าวันนี้ครับ พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติ สั่งตรวจสอบกรณีสิบตำรวจตรีฉัตรมงคลแล้ว หลังไลฟ์สดบอกตำรวจทำงานที่บ้าน โดยมีการพิจารณาในประเด็นใช้สื่อโซเชียลที่ไม่เหมาะสม หรือส่งผลกระทบเสียหายต่อหน่วยงานหรือบุคคลอื่นหรือไม่ นอกจากนี้ก็จะได้ตรวจสอบว่าการที่สิบตำรวจตรีฉัตรมงคลอ้างว่าไลฟ์สดขณะทำงานแบบ work from home นั้น มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาการให้ทำจริงหรือไม่ เพราะเป็นการทำงานไม่ใช่การลาพักผ่อน ต้องมีการควบคุมและปฏิบัติราชการจากผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบ หากมีข้อบกพร่อง ผู้บังคับบัญชาการต้นสังกัดจะต้องพิจารณาโทษตามฐานความผิดต่อไป ซึ่งกรณีนี้อยู่ในอำนาจของพจว.ปัตตานี และบชภ.เก้า โดยจะให้จเรตำรวจติดตามผลต่อไป เรียกว่างานเข้าอีกเด้งครับสำหรับสิบตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้ว แฟนนายตำรวจหนุ่มหล่อของนักร้องดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ